สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเบียร์นะคะ เซลมิตซูสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่กับเจ้า Black Edition นะคะ คันนี้เลยนะสองคันนี้นะคะสองสีนะคะ เพราะว่าตัว Black Edition นะคะ เรามี สอง สีแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะ เรียกง่ายๆว่าสีกาไฟนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้นะคะ ราคาจะเพิ่ม หมื่น บาทนะคะสองคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะว่าตัว Black Edition นะคะ มีความแตกต่างจากตัว Ultra ยังไงนะคะ เพราะว่าราคาทั้งสองรุ่นนะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ แต่ส่วนตัว Black นะก็จะตกแต่งด้วยสีดำเงานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เราปรับเปลี่ยนจากสีโครเมียมนะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ตัวสีด้านหน้านะ ส่วนกระจังหน้านะคะฮันนี่คัมนะคะ เราทำเป็นสีดำจากโรงงานเลยค่ะ เป็นแบบรังผึ้งใหญ่ ๆ ระบายอากาศได้ดีกว่าเดิมนะคะ ด้านล่างนะก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ สี่ จุดนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เริ่มที่ล้อแม็กนะ ล้อแม็กของเราเป็นสีดำเงาจากโรงงานนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ คันนี้นะคะขอบ สิบแปด ค่ะ สเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างนะ ที่เราทำสีดำจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเดียวกับตัว Ultra นะคะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นกล้องรอบคันให้จากโรงงานเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นมือจับนะคะ ในส่วนของมือจับเราก็ทำสีจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ เป็นสีดำกาไฟเลยค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ บันไดข้างเราก็เป็นสีดำสีดำกาไฟค่ะ เป็นออกเทาๆนะคะ ตัดดำค่ะ แบบนี้จากโรงงานให้เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ด้านข้างเราจะมีสติกเกอร์นะคะ เป็น Black Edition แบบนี้ให้เลยนะคะ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัว Black Edition เลยค่ะ ด้านหลังนะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นมือเปิดฝาท้ายที่เป็นสีดำเงาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยกล้องรอบคันไปเลยค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สี่ จุดนะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าความปลอดภัยมาเต็มนะคะ ในส่วนของคันสีขาวนะคะ ก็จะเป็นตัวสีด้านหน้าเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะ เป็นฮันนี่คัมนะคะ แล้วก็มีช่องลมระบายอากาศใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดเหมือนกันค่ะ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันขาวกันต่อเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างเนาะในส่วนของล้อแม็กก็จะเหมือนกันกับคันสีเทาดำเลยค่ะ ขอบ สิบแปด เช่นกันเป็นยาง Bridgestone เหมือนกันค่ะ สเปคยางก็ขอบ สิบแปด ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำกาไฟเหมือนกันนะคะ มีกล้องรอบคันเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นคันสีขาว ก็อาจจะดูว่ามันจะเท่กว่า เพราะว่ามันจะตัดขาวกับดำเนาะในส่วนของมือเปิดค่ะ ก็คือจะเป็นสีดำกาไฟเหมือนกันเลยแบบนี้เลย หล่อมากๆนะคะคันนี้บันไดข้างก็เหมือนกันค่ะ จากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำตัดกับสี ดำกาไฟค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ด้านท้ายรถนะของคันสีขาวก็จะมีสติกเกอร์ Black Edition เหมือนกันเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นมือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำกาไฟจากโรงงานให้อยู่แล้ว แล้วก็มีกล้องถอยแบบนี้ให้เลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ก็จะเหมือนกันกับตัวสีเทาดำเลย มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สอง จุดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง สอง สีนะคะ เป็นตัว Black Edition ทั้ง สอง สีแบบนี้นะ สีเทาดำแล้วก็สีขาวค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจตัว Black Edition นะคะ อยากตกแต่งแบบไหนนะ สามารถแจ้งเซลเบียร์ได้เลยนะคะ เราแต่งตามสไตล์ลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรนะคะ ใช้เงินออกรถ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือไม่นะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะทำดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลย สนใจโปรไหนสามารถทักหาเบียร์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก หก ห้า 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 ค่ะ สนใจมิตซูรุ่นไหนสามารถทักหาเบียร์ได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.